สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่น้องงวดนี้จังได้ บ่ถือก็ต้องถือให้มันถือเด้อ อันฝากไปถึงกองสลากนี่เด้อค่ะแม่นผู้ใดผู้งามๆหมุนติ้วติ้วอยู่หัน กินข้าวให้มันอิ่มๆเด้อ แล้วก็กินแนวบำรุงหลายๆหมุนแห้งๆนะจ้าเด้อหมุนแห้งๆให้มันตกใส่เลขเบิกทรัพย์สามโตจักงวดแน่
อืม
เป็นหยังจังว่าจังสั้นมีแนวสิเฮ็ดซั่นเด้
อืม
มันเป็นจังซี่พี่น้องอันเมื่อนั้นไปวัดป่าพญานาคเนาะวัดอันทางหนองกาเนาะค่ะก็สิบอกบุญไปเลยวันที่21เศรษฐีเมืองลาวเพิ่นถือเลขหลายเพิ่นสิมาเลี้ยงโรงทานให้ไปเด้อวัดป่าหนองกาเนาะค่ะ
ค่ะ
ก็เอิ้นฉายาเพิ่นวัดป่าพญานาคเนาะมีแต่พญานาค จะเป็นแหล่งที่ปู่ศรีสุโธเพิ่นจำศีล สายบุญไปอธิษฐานจิตถือ300,000อีกผู้หนึงถือ700,000 800,000ได้สร้างพระองค์บักใหญ่แต่ว่าพระเพิ่นบ่ถือเงินไผถือสร้างเพิ่นโลดปรากฏว่ามื้อนั้นเบิกทรัพย์ไปเห็นเลข549เนาะก็ว่าสิบ่เอาเลขเด้ ก็เลยว่าคิดในใจซื่อๆว่าผู้ใดมาสร้างพญานาคองค์ปู่องค์ย่าไว้เป็นองค์อ้อมอ้อมอ้อมมาจังซี่ล่ะ ยาวเติบแต่ว่าบ่มีเกศ บาดนี้เฮาก็เลยว่าถือว่าสิมาซอยเพิ่นสร้างอยู่ดอกหาเพิ่นแล้วว่าซั่นคิดในใจซื่อๆมื้อนั้นพระก็บ่เว้านำหลายเด้ เพิ่นก็บ่ให้สัมภาษณ์พร้อมเด้ บาดนี้เพิ่นได้ว่าอยากได้เลขไปเว้าเอาโลดแล้วว่าปู่น่ะฝันว่าเขามาทวงเงิน500เพิ่นว่า ก็เลยอันเลขปู่เด้อค่ะบ่แม่นเลขเบิกทรัพย์นั่นของปู่วัดป่าน่ะหางเดียว
500 50
50โตเดียวเม็ดเดียว50 อันฟ้าแล้ว
00 บ่เอาบ่
มันสิออกอยู่บ่
00บ่เอาบ่500เนาะ
เอาใส่มัน500โลดไปหยังเนาะโจร 500
เออ
เอาโต
บัดนี้
ตัดเอาพี่น้องเออ
เต็มเลย 500 เลยให้พี่น้อง
นี่เลข
50 กับ
ไปตัดเอา
ปู่
00เท่านั้นตัวตัด
อย่าฟ้าว่าหลายเริ่มเป็นเลขปู่เนาะค่ะเลขปู่วัดป่าเนาะค่ะเพิ่นบ่ออกคลิปแต่ว่าแม่นางอยู่หันน่ะ ไปรอบสองมีโอกาสพ้อแม่นางแม่น่ะถือน้ำปู13งวด
ปา
ถือน้ำปูใดปูวัดป่าเฮานี่ละว่าซั่นป้าดเจ้าก็ถือหลายแท้เจ้าบ่รวยบอกแม่ถืองวดละ30,000
ด
40,000 50,000เพิ่นว่า
ปาด
ไปถือจังไดปู่คือว่าบ่บอกเลขปู่แล้วบ่ได้บอกเลขแล้วฝันว่าซั่นแล้วฝันแม่ก็ไปซื้อตั้งเที่ยเราว่ารถคันนี้มันสิถอยละเด้ตามซ้ายตามขวาเพิ่นสิเว้าไปจังซี่แหม
อ๋อ
เลขก็สิออกอยู่หั่นแล้วจับใจความปู่ได้13งวดจนได้สร้างพญานาคอยู่หั่น แม่นางลูกศิษย์ปู่วัดป่าพญานาคนะคะแต่ว่า
เพิ่นบ่ได้บอก
วันที่21สิพ้อเพิ่นอยู่ ไปเด้อพี่น้องสิพาไปหาแม่นาง ผู้เพิ่นอยู่เป็นลูกศิษย์อยู่หั่นสร้างก็ถือ50,000ได้งวดบ่หั่นน่ะ48น่ะ สร้างฝันว่าพญานาคไปเข้าฝัน48เบิกทรัพย์ได้ไปครั้งสองเที่ยไปเที่ยแรกกลับมาพญานาคได้นำมาเข้าฝันว่า อีหลาคันถือกงวดนี้เนาะ อีหลาบ่ถือเลขย้อนมีแนวค่ากันถือเปิดเนตรให้ปู่ในเด้อองค์อยู่สาสวนว่าซั่นเพิ่นซี้มาแล้วเป็นของเฮา บ่ทันได้เปิดเนตรปู่บ่เห็นหุ่งว่าซั่น เดี๋ยวมาเบิ่งอีกเที่ยเลยเอามือไปปัดตาเพิ่นน่ะกลายเป็นพญานาคเก้าเศียรเนาะค่ะ ในฝันหั่น ตืดตืดตืด เลขงวดนี้สิออกว่าซั่นเสียงวิทยุดัง 573 ท้ายรางวัลที่ 1 เขาเจ้าเฮ่เหมิดเบิกทรัพย์บ่ได้เฮ่เป็นหยังคือบ่ได้เฮ่ ข่อยซื้อ 549 ว่าซั่นในฝันหั่นน่ะ แต่พ่อบ่ได้เปิดเนตรปู่ว่าซั่น มันละออก 573 เนาะว่าซั่นในฝันหั่นว่า บาดเลยไปเว้าให้ปู่ฟังรอบสองเนาะ ไปมื้อนั้นออกลาว 73 ปู่เอ้ยจะแม่นปึกเพิ่นบอกเลขก็บ่ซื้อลาวมันออก 73 ก็เลยว่าปู่เพิ่นได้ว่าปู่กำลังอธิษฐานจิตพอดีว่าบักอ้วนคือบ่มาเนาะบักโอปอเนาะเพิ่นว่าคันบักอ้วนมาสิให้มันสร้างพญานาคสององค์นี้ว่าซั่นไปเอิ้นมาในเด้อปู่เพิ่นอธิษฐานจิตไว้อะนะ บังเอิญเจ้าของผาขี่รถแครดเข้าไปมื้อนั้นว่าสิไปขอลาวหั่นล่ะ ก็เลยไปเว้าเพิ่นฟังว่าเพิ่นนำเข้าฝัน573ไปตามลาวจ้อยปู่ว่าซั่น ปู่ได้ว่าเธอต้องมั่นใจเจ้าของ บอกตัวใดซื้อตัวนั้น เพิ่นบ่นำง่ายๆเด้แสดงว่าเจ้าสิได้สร้างพญานาคว่าซั่นองค์ใดล่ะปู่องค์นั่นล่ะ เป็นองค์ที่เบิกทรัพย์อธิษฐานจิตไว้พอดี
ที่เพิ่นเฮ็ดบ่ทันแล้วอยู่นี่
เพิ่นเฮ็ดบ่แล้ววัดปู่เพิ่นอยากให้หันหัวออกหัวมันจ้อมกันโพนสินะล่ะกะ หลายอย่างอันมันเลยบ่แล้วมื้อนั้นมีแต่พญานาคบ่มีเกศน่ะเฮาเห็นกันน่ะสององค์น่ะ
ค่ะ แม่น
ก็เลยรับปากเพิ่น มานอนคิดเฮ้ยว่า เดี๋ยวเงินไสล่ะไปสร้าง <laughs> คันมันออก573คันออกสามโตเด้อปู่เอ้ยย่าเอ้ยว่าซั่นสาธุคันบ่ออกสามโตบ่มีเงินสร้างอัพแต่สามโตเพราะว่าเบิดเงินซื้อสองโตก็ซื้อไว้หน่อยๆเนาะค่ะก็เลยจะเน้นเลขปู่เฮานี่ล่ะ73 57 53แต่ว่า73เบิกทรัพย์บ่มั่นใจปานใดมันออกตามลาวมันสิบ่ค่อยมาไทยแหมเบิกทรัพย์สิฟันอัน53ให้เนาะค่ะ53อัดหนักๆฟันตัวนี้ละมันจังบ่คือหมู่พี่น้อง เป็นหยังคือว่า53ตะกี้แต่โดนนั่นล่ะฝันว่าปู่เพิ่นว่า เลขมันสิออก59กับ53 59ออกไปแล้วยังแต่53โคโลดที่เบิกทรัพย์ซื้อนำสู่งวดเนาะค่ะเนาะ ฟันไปเลยจ้า5335เนาะค่ะเนาะ งวดนี้ละ สองตัวเน้นตัวนี้สามตัวนะเน้น เสื้อปูสีสุโธนะคะ เพิ่นมาบอกเขียวลืมลืมอยู่เป็นพญานาคคุณเด้แต่ว่าหันเป็นรูปปั้นพี่น้อง573เนาะค่ะเนาะ กะแล้วก็มีมาฝาก พี่น้องอยู่เด้อค่ะ ตัวหนึ่งบ่ได้ตั้งใจไปเอาหรอกไปเปิดพุ่มหญ้าตะเคียนให้พี่บีเล่าว่าอันตะกี้ถือ300,000 400,000 500,000คือถือหลายแท้ถือสามตัวแม่นางว่าซั่นแต่ว่าพี่บ่ได้ถือมีแต่ชาวบ้านถือ รถมาเง่าลาดฟาดจนพ่อกับแม่พี่ได้หนีไปอยู่หน้า ไปเฮ็ดหยัง คนเต็มเฮียนบ่มีหม่องอยู่ว่าซั่นเสาตะเคียนตกน้ำมัน อีหลาตั้งแต่อันพี่บ่ให้คนขึ้นบ้านพี่ละทุกข์หลายว่าซั่นมาเปิดให้พี่แน่ว่าซั่นเลขก็บ่ได้เพิ่นก็บ่มาย่างเทิงเฮียนให้ฮู้ยินว่าซั่น หุ้ยเพิ่นคือสิเฮียนแท้เพิ่นย่างได้บ่เจ้ว่าซั่นย่างอยู่เบิดคืนตั้งแต่เอาตะปูมาตอกไว้บ่ย่างจักเที่ยโชคก็บ่มีเงินก็บ่เข้าบ้าน พี่ละจนว่าลำบากว่าซั่นมาเปิดซะเถาะเบิกทรัพย์ว่าซั่น มื้อนั้นได้18บ่ออกที่เบิกทรัพย์ไปจุดธูปเอาบ่ออก ไปให้เจ้าของบ้าน เจ้าของบ้านเห็น84อยู่เทิงเสา แต่ว่าลงอันคลิปสอดทางแอปสีฟ้าอยู่ บอกก็บอกมือเลขออกได้บอกหมู่บ่ท่าน
ค่ะ
เขาละถือกเบิดบ้าน แต่ว่าเราน่ะเป็นคนมีองค์มีร่างเราซื้อบ่ได้นะคะ มื้อนี้เพิ่นก็เลยว่างวดนี้ว่ามาเอาอีกแน่ว่าซั่น เลยอันไปนั่งเอาเพิ่นได้ว่าเฮ็ดขันน้ำมนต์ศาลาญาตะเคียนเพิ่นว่าก็เลยเฮ็ดขันน้ำมนต์เลขงามงามครั้งแรกในชีวิตเฮ็ดขันน้ำมนต์บ่เฮ็ดจักเที่ยเด้ เป็นหยังคือบ่เฮ็ดตะกี้น่ะเฮ็ดโดนแล้วมันถูกแหมมันถูกแล้วมันบ่ซื้อมันเสียดาย บาดนี้รอบนี้ได้769เลขงาตะเคียนเสาตกน้ำมันเนาะค่ะ คือตอนนี้เพิ่นกะ บ่ได้เปิดให้ FC ไปเด้อค่ะ เด้อมันเป็นส่วนตัวแต่เบิกทราบก็ว่า อยากได้ทีมงานเขาไปถ่ายทำให้ FC เบิ่งเอาคือจังเอาสูตรไปถวายเพิ่นฝากทั้งเจ้าของบ้านเพิ่นซื้อก็ได้ หรือบ่ก็สิให้เวลาเพิ่นก่อนเพราะว่า เราก็บ่ซินกับคนไปบ้านหลายๆแม่เพิ่นบ่ได้นอนนะแม่เพิ่นเฒ่าแล้วว่าซั่น เฮาก็ใช้เวลาแต่ว่าแม่นอีหลี84ตัวเดียวถือเบิดบ้านแหมบ่ถือแต่ผู้บอก เป็นหยังคือบ่ซื้อเรามีร่างมีองค์เรามีกุมารทองอยู่นำเรามีองค์แล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
เขามันเป็นเคสเพิ่นบ่ซื้อบ่ได้แหม
บ่ถือกับผู้บ่
เบิกทรัพย์ก็เลยอันไปเฮ็ดขันน้ำมนต์เอาเนาะค่ะ ได้769แต่ว่าก็ให้ระวังไว้แน่เนาะจ้าเลขตัวนี้ เพราะว่ารับปากว่าสุดสีเขียว ญาตะเคียนเพิ่นซื้อยาไอ้ศรีสุดาจันทร์ เฮ้ยมันพ่อยกแล้วว่าลืมถาม
ครับยกเลยครับ
จ้า คือโค้งสุดท้ายเนาะค่ะ
พอแล้ว
อันนี้ปู่วัดป่าพญานาคเนาะค่ะ วัดป่าหนองกาเนาะค่ะ วันที่21ก็ร่วมบุญกันเด้อพี่น้อง เพิ่นบวงสรวงใหญ่ร่างทรงก็สิมาหลายเนาะค่ะ บาดนี้ ตัวนี้จะเป็นเสาตกน้ำมันบ้านพี่บีเนาะค่ะ อันนี้จะเป็นเลขพญานาคปู่วัดป่าน้ำบอก ฟันเม็ดเดียวหางเดียว573พันคูณพันให้เงินหลายโตละหมื่นไปเลย แต่ว่าคันถือกมาสร้างพญานาคซอยในเด้อมันองค์ใหญ่สร้างผู้เดียวบ่ไหวพี่น้อง573เบิกทรัพย์ฟันให้ตัวเดียวแคนแคน53พี่น้อง เอาไปรวยเลย
เอาไปรวย
53ออกเป็นออกงวดนี้นะ บ่ออกงวดนี้สิออกงวดใด เพราะว่าปู่อยู่นี่เขียนไว้ให้แต่2-3งวดขึ้นหลังพุ่นนะ